สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ATK นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยจะเป็นแนว PVP เกาะเหล็กนะครับ แต่นี่จะเป็นเซิร์ฟของตาหนุ่ยนะตาหนุ่ยที่ทำเซิร์ฟเวอร์ไอ้อ้วนนั่นแหละนะเขามาเปิดแนวเกาะเหล็ก โปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับก็จะมานี่เลย เติม 50 บาทเนี่ยก็ได้เป็นตัวหัว 50 ตัวหัวเป๋า 55 เซตนะครับผม แล้วก็เป็นกล่องสุ่มอาวุธ rare นะ เป็น 5 กล่อง แล้วก็ได้กล่องสุ่ม snipe ไปอีก 1 กล่องด้วย เติม 50 นี่คุ้มมากประมาณนี้ ส่วนเซตใหญ่นะครับก็จะไม่ถึกมากนะครับ ก็จะเป็นเซต300 เป็นหมี แล้วก็เซต500 เป็น ซาบอตแล้วก็ส่วนเซตพันจะเป็นเซตนินจานะครับ ประมาณนี้ เซตจะไม่ถึกเลยนะครับผมก็เป็นแนวเกาะเหล็กเลย สมัยเก่าๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารับชมเปิดกล่องกันดู จาก
จริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
เมื่อกี้เขา แก้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้กล่องมันเปิดไม่ได้นะ ผมมาเปิดรอบที่2แล้วกัน เป็นกล่อง snipe เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน โอ้โห ต้องเปิดแบบกดนะครับ <laughs> กดคลิกขวา เปิดแล้วมันในนี่นะ มันกล่องมันหายนะ เปิดไปเรื่อยๆกัน เอาสัก30กล่องแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ โอ้โหมีแต่ snipe เลวอ่ะ ก็เติม50 บาทได้1กล่องเท่านั้นนะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวก็เกิดแหละ ผมว่าน่าจะอยากเป็นแนวเซตพันอ่ะ เซตพันหัว2อ่ะ ชัวร์เลย แนวเนี้ยอยากเล่นอยู่ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน อีกสักกล่องแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ rate drop rate drop ส่วนกล่องเติม50 บาทได้5กล่องเนี่ย ยัง ตอนนี้มันยัง bug อยู่นะ เดี๋ยวรอเนี่ยหลุดเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันปะ มา ตีหมดอะ ไม่สนลูกใครละ
เมพพระเจ้ายุติเซิร์ฟ ตัวมาลีขี้ฟัน
มา ขออนุญาตหนีเลย งั้นไม่ไหวแน่ๆ ฮึบฮึบ ฮึบยังรอด โอเค โอ้ยเฮีย คือผมก็หลายเทคอยู่นะเมื่อกี้ แม่งโคตรแย่อะเล่นยากมากนะครับ ก่อนเหล็กเล่นไม่เป็นเลย ผมอาจจะเล่นให้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็พอนะ หนีก่อนหนีก่อน แล้วก็มีตีว่า2คน มันเข้ามา ไม่ถึงตัวเราสินะ เฮ้ย เสียงตีน ชัดจัด
ฝากลูกเมียข้าด้วย
มันยิงได้ไงวะ อยากเก่งเหมือนกันนะ อยากเล่นก่อนเหล็กเป็นนะครับ น่าจะมันน่าดู ตอนนี้โคตรกาก เราวิ่งไปหาเพื่อนดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ขออนุญาตเลย เกาะเพื่อนละ เดี๋ยวไม่น่าไหวนะครับ รอด้วย รอด้วย ขออนุญาตเกาะบารมีเพื่อน
พลพรรคเกรียนลงสนาม
ไปด้วยเพื่อน ไปด้วย เจอละ โอเค มันไม่เห็นเรา ทำอะไรวัยรุ่น ยิงกันเจ็บจัด อยู่ไหนวะ อยู่แล้วมั้ง ไปดีกว่า ไปดีกว่า ยิงหูกูดิ เพื่อนเอามัน
ให้ตายเถอะ
โอ้โห
แกมันของจริง
โอ้โห มันต้องเล่นยังไงให้โหดวะ แต่ละนายดิ แบบ เปิดวัยรุ่นอะวัยรุ่นหัวล็อกอะ ยอมแพ้ว่ะ ไป เอาอย่ายอมนะครับ เป็นคนโปรโมทเราก็ต้องสู้
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
ส่วนดิ
หัวร้อนโดนไก่ยิง
ลุย โอ้โห ไอเชนี่ยิงคมอยู่ แบบตัวละเม็ดอะ ตัวละเม็ด เพื่อเราตายชัวร์ โอ้โห มีสไนอีก มา แต่เราสู้ไหม ไม่ย่อท้อ ไปทุกคน นี่ เอาบอยก่อนเลย ขอแบบหัวทุกเม็ด บายอาร์ตอสุนะ เจอแน่ บอย
เหล่าเกลียนจู่โจม
โอเค เรื่อง เอาสไนมันไม่ได้ โอ้โห
เจ็บแค่นี้แค่มดกัด
โอ้ หงุดหงิดแล้วว่ะ ทีนี้ก็โหดเกินเบอร์แต่ละนาย อย่างเวอร์เลย มาเว้ย ไม่ถอย ไม่ถอย ไม่ย่อ ไม่ถอย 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 กูเรียวๆเลย มา ขออนุญาตนะครับ อาจจะกาก ไม่อาจจะโหด โหดก็ไม่ใช่ช่องนี้แล้วครับ ก่อนเหล็กอะ
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
โหโดนยีหลังชัวร์ บอย
เซิร์ฟอย่างแหลกอะแตก
โอ้ ไม่ไหวแล้วคันหัวแล้ววะ ไม่เอ้ยลงเซตพันแม่งเลยหยอก ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ร้อนเลยนะครับไม่ร้อนเลย มันเป็นแนวที่เล่นง่ายมากเลยนะครับ แต่ไม่ใช่คนอย่างกูที่จะเล่น โอ้รู้แล้วเก่งเก่งแนวไหนไม่เก่งแนวไหนแล้วนะ เกาะเหล็กนี่ไม่ได้จริงๆอ่ะไปเซิร์ฟไหนไม่ไหวสักเซิร์ฟ
ไอเสือลุย เจ็บแค่นี้แค่มดกัด
ดูดิ มันคมปิดกันจังอ่ะโอ้ย ไปเซิร์ฟไอ้อ้วนไหม <laughs> หยอก โอ้ย ทำไงถึงจะยิงแบบหัว5หัว6หัว7หัว8หัว9เดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อน ใช่แน่เป็นรายแรกเลยนี่เลย เอ้าไม่ไปละ เอานี่ก่อนเลยเพื่อน
เมพพระเจ้าจุติเซิร์ฟ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
ไม่ไหวจริงว่ะ โลกก็ช่องเดียว ขออ้างหน่อยได้ไหมขอสักคลิปเถอะ นะ ขออ้างสักคลิป ไม่ไหวจริง เอาอะไรมาไหวเอาปากกามาวง เอาบอสู้ ผมยิงไม่ได้เลยนะเนี่ยจริงๆนะ มันเล่นกันเก่งมากเลยอะ แบบอย่างกับ pro player อะ
ไอเสือลุย
โอ้โห
มันเจ็บจุงเบย
มึงก็ tag team ดีเกิน โอ้ ทำใจ ยอมแพ้ได้ไหม เจอกูก่อนเลย เพื่อนกูเหรอ มาดิ
เมพพระเจ้าจุติเซิร์ฟเจ็บแค่นี้แค่มดกัด
โอ้ ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้วกูอยากจะปิดคลิปตอนนี้มากๆเพราะว่ากูกากมากๆแบบ ตายแบบ10ตัวแล้วอะ10กว่าตัวแล้วอะ ไม่พักเลยอะ ไม่พักให้เลย จริงๆ ไม่ไหวจริงขอยอมแพ้เลยผมโดนยอมให้คอมเมนต์กากเลย แต่แบบไว้หน้าคนผมหน่อยนะ
ของจริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
ดูดิ
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
โอ้ ขอพักหัวก่อนแป๊บ มานะครับผมไปพักหัวแบบ super super มาละ เจอกันเลย ญาติ เราจะ
เหล่าเกลียนจู่โจม มันเจ็บจุงเบย
โอ้ยกู ทำไมมันขบกันจังอ่ะโอ้ย ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับตอนนี้ คือแบบไม่เคยเล่นกาก คิดว่าตัวเองเล่นกากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย เป็นประสบการณ์ใหม่อันเล่าร้อน ใครที่จะจ้างเกาะเหล็กก็คิดดีนะครับผม
พลพรรคเกรียนเจ็บแค่นี้แค่มดกัด
ดูดิ ส่วนกูแบบ What the fucker ไม่เคยเจอมาก่อน เปิดโลก นี่ไง ไม่เคยเจอจริงๆนะครับ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนแมงหวี่แมงวัน เฮ้ยคลิปนี้ไม่ไหวจริงนะ เหมือนมาแบบมาเป็นไก่จริงๆอ่ะ เฮ้ยผมท้อจริงนะเนี่ยทุกคนไม่อยากเอาลงเลย
ของจริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
ไม่อยากเอาลงจริงนะเนี่ย
มดกัดโคตรเจ็บเลย
โอ้ยคันหัวแล้ววะอันนี้จะเป็นตาสุดท้ายนะครับ ไม่ไหวละ คงไม่ได้เกิดจริงๆแล้วครับทุกคน ไว้คลิปหน้าจะมาแก้มือให้แล้วกันคลิปนี้ไม่ไหวจริง
พลพรรคเกรียนลงสนาม
กูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ ญาติหนีก่อน เพื่อนกูดับฝันแล้วคนนึง เล่นไง ต้องไหวดิวะ ไม่มีคนเลย กูรู้แล้วยิงจากไหน ดันกูแล้วดันกูแล้ว ได้ SVD แน่ๆ 100% โอ้โหออมซะแล้ว มันรู้ได้ไงอ่ะโอ้โห
เจ็บแค่นี้แค่มดกัด
โอ้โหยิงกูฟึบเดียว ฟึบเดียวเลยอ่ะโอ้ ไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปขอโทษจริงๆนะคลิปนี้ไม่ไหวจริงๆ บ๊ายบาย